สวัสดีครับเพื่อนๆโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับเมื่อวานนี้นะฮะสายปันผลนะครับก็ต้องตกใจแน่นอนนะครับใครที่เป็นผู้ถือหุ้น Abbvie นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่อยู่ใน S&P 500 นะครับแล้วก็เก่งทางในเรื่องของโรคไขข้ออักเสบนะครับโรครูมาตอยด์นะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ Abbvie นะครับไปดูได้ที่ episode นี่นะครับที่มีรีวิวไว้นะครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับเมื่อวานนักลงทุนนี่เทขายหุ้น Abbvie นี่ลงไปถึงเกือบ 10% นะครับแต่โชคดีว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับและก็ปิดตลาดไปด้วยผลงานที่ติดลบไปถึง 7% เลยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้รถ Abbvie นะครับได้กลับมารับเพื่อนๆที่ลงหุ้น Abbvie ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นราคาใกล้เคียงกับเมื่อตอนมีนาคมที่ผ่านมานะครับโอเคครับจะเล่าสาเหตุนะครับว่าทำไมมันถึงติดลบหนักไปขนาดนี้นะครับนักลงทุนแห่เทขายกันระนาวเลยครับคือ Abbvie นะครับมีตัวยาตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Rinvoq นะครับเป็นตัวยาที่เกี่ยวกับรักษาไขข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับในผู้ใหญ่นะครับแล้วตัวยาตัวนี้นะครับก็เป็นตัวยาที่ทาง Abbvie แล้วก็ผู้ถือหุ้นด้วยนะครับคาดหวังว่าจะเป็นตัวยาตัวใหม่ที่ก้าวขึ้นมาแทนตัว Humira นะครับที่กำลังจะหมดสิทธิบัตรยาไปนะฮะเพราะว่าตัว Humira นี่เป็นตัวที่ทำรายได้ให้ Abbvie เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หุ้น Abbvie ตกลงมาอย่างมากนะครับก็เป็นข่าวตัว Humira นี่แหละครับเพราะว่านักลงทุนก็คือกลัวว่าไม่มีตัวยาที่จะเข้ามาแทนตัวนี้นะครับวันเวลาผ่านมาครับตัว Rinvoq นะครับเป็นตัวที่เขาคาดว่าจะขึ้นมานะครับทำผลงานได้ใกล้เคียงกับตัว Humira ตัวนี้นะครับเพราะว่าในปี 2019 นะครับ Rinvoq นะครับทำรายได้ไป 47 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วปี 2020 นะครับทำรายได้พุ่งนะครับจาก 47 นะครับขึ้นไปเกือบ 700 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะและคาดว่าจบปี 2021 นี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆพอจะนึกภาพออกนะครับว่าเขาคาดหวังกับตัวยาตัวนี้ขนาดไหนนะครับแต่ครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานว่า FDA องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกานะครับออกมาบอกเลยว่าต้องเปลี่ยนฉลากตัวยาตัวนี้ใหม่นะครับแต่ว่าเนื้อความอยู่ในนี้ครับเปลี่ยนฉลากให้มันแบบน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะครับพูดกันง่ายๆอย่างนั้นเลยเพราะว่าฉลากตรงนั้นนะครับต้องบอกเลยว่ามันเสี่ยงกับโรคหัวใจเสี่ยงเกี่ยวกับลิ่มเลือดนะครับแล้วก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้นะครับนี่ครับซึ่งเมื่อข่าวนี้ออกมานะครับมันก็เกิด panic sell เลยครับคือนักลงทุนนี่เทขายไปเลยนะครับเพราะว่าเข้าใจได้ว่าตัวที่มันกำลังจะเป็นความหวังนะครับถ้ามันเปลี่ยนฉลากมาให้มันดูโหดร้ายขนาดนี้นะครับมันจะขายออกหรือเปล่าทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อไปคือเรื่องของเรื่องนี้นะครับมันมีต้นเหตุมาจากไฟเซอร์นะฮะเพราะไฟเซอร์นี่ทำยาคือใกล้เคียงกันนะครับเป็นยาเกี่ยวกับไขข้อนี่เหมือนกันนะครับแล้วก็ FDA เนี่ยใช้พื้นฐานในการตรวจการวัดค่าต่างๆนะครับแล้วก็เจอปัจจัยความเสี่ยงเลยมาเป็นผลพวงทำให้ตรวจสอบตัวยาชื่อดังตัวนี้ของ Abbvie นะครับเขาบอกเลยว่า Abbvie จะต้องระบุตรงนี้ไว้ในฉลากด้านบนด้วยนะครับนี่ครับจาก all time high อยู่ดีๆนะครับ121 เหรียญแล้วนะครับเพื่อนๆกลับมาลงไปถึง110 เหรียญนะครับและโชคดีที่ว่ามีแรงซื้อเข้ามาก็ปิดไปในราคา 112 เหรียญนะครับแต่จริงๆแล้วผมจะบอกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าลองไปหาข้อมูลอะไรต่างๆมาแล้วนะฮะตามเว็บบอร์ดนักลงทุนนะครับแล้วก็ตามในส่วนของนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับเอาในส่วนของนักลงทุนก่อนนะครับก็มีทั้งนักลงทุนนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมยานะครับแล้วก็มีในส่วนของที่เป็นนางพยาบาลด้วยนะครับก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนฉลากเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับถึงแม้ว่าจะมีการบอกโรคปัจจัยความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นปกติของการเปลี่ยนฉลากอยู่แล้วนะครับซึ่งว่าไม่ได้ส่งผลโดยตรงนะครับกับตัวยาที่สามารถจะรักษาได้นะครับคือโอเคมันมีผลมากแต่ว่าไม่ได้มีผลถึงขนาดที่จะต้อง panic sell นะครับที่ลดลงมาประมาณ 10% อะไรประมาณขนาดนี้นะครับซึ่งตรงกับทางที่นักวิเคราะห์ต่างๆนะครับก็ออกมาบอกว่า panic sell เมื่อวานนี้มันเกินไปนะครับนักลงทุนควรจะต้องศึกษาก่อนนะครับว่าการเปลี่ยนฉลากเนี่ยมันจะมีผลแย่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าไม่ make sense กับ panic sell ที่ถึงกับ 10% ของ Abbvie นะครับโดยที่เขาเปรียบเทียบกับผลงานกับปัจจัยต่างๆของ Abbvie นะครับเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อวานก็คือ sell เกินไปนะครับคำว่า panic sell คือรู้ปุ๊บขายเลยนะครับไม่ได้มีการศึกษานะครับลงลึกไปว่ามันจะเป็นผลกระทบอะไรเมื่อวานผมก็เลยจิ้มไปแล้วนะครับลงทุน Abbvie ไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาในราคาตองหนึ่งเลยนะครับ111 เหรียญนะครับผมคิดว่าน่าจะมีแรงซื้อขายหุ้น Abbvie เข้ามาอีกนะครับตามเว็บบอร์ดเนี่ยก็มีคนที่ต้องการที่จะซื้อด้วยเหมือนกันนะครับราคามันลดลงไปเท่ากับต้นปีเลยนะฮะอย่างที่ว่าก็เพื่อนๆที่มีหุ้น Abbvie นะครับที่เป็นสายปันผลนะครับหุ้น Abbvie นี่ให้ปันผลอยู่ในระดับที่ 4% นะครับแล้วก็ได้ราคาส่วนต่างด้วยนะครับกำลังจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับมีข่าวนี้ซะก่อนแต่ก็คิดในแง่ดีครับถ้าไม่มีข่าวอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็ไม่สามารถซื้อ Abbvie ได้ในราคา 111 เหรียญ112 เหรียญประมาณนี้นะฮะคาดว่าไม่มีข่าวนี้เนี่ยไปต่อแน่นอนนะครับล่าสุด earning ก็ทำได้เกินเป้าด้วยนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่จะเก็บหุ้น Abbvie ต่อนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับสามารถที่จะซื้อต่อไปได้นะครับโอเคนะครับเป็นอันจบนะครับเรื่อง Abbvie นะครับเพิ่มเติมข่าวอีกนิดนึงแล้วกันนะครับไหนๆก็มาในส่วนของสายหุ้นยาแล้วนะครับ Pfizer นะครับตอนนี้กำลังพัฒนานะครับอยู่ใน stage ที่ 2 ถึงที่ 3 อยู่นะครับยาต้านโควิดที่เป็นแบบกินได้นะครับแล้วเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพดีกว่าที่เป็นฉีดด้วยนะครับ17 นี้นะครับ 17 กันยายนนี้นะครับ FDA จะหารือกันนะครับเรื่อง booster เข็ม 3 ของ Pfizer นะครับว่าจะให้ใช้ได้เลยหรือเปล่านะครับตอนนี้คือ Pfizer นี่อนุมัติแบบว่า full แล้วนะครับคือสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะไม่ใช่ฉุกเฉินที่ต่อไปแล้วนะครับสามารถขายให้เอกชนได้อะไรได้ต่างๆเลยนะครับที่ Pfizer ขึ้นมาเกิน 50 เหรียญนะครับแล้วตอนนี้ที่ลงไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสครับก็คือไม่ทันใจผู้ถือหุ้นนั่นเองนะฮะผู้ถือหุ้นก็คืออยากให้แบบว่าออกเข็ม 3 มาได้แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับหุ้นก็เลยลงมาเรื่อยๆนะครับมองไปยาวๆนะครับ Pfizer ยังไง ยากินเนี่ยนะครับมัน stage 2 stage 3แล้วออกมาแน่นอนนะครับถ้าออกมาแล้วปุ๊บยอดขายก็จะถล่มทลายอีกเหมือนตรงวัคซีนเนี่ยแหละครับที่ผมสรุปไปตรง earning นะครับว่ารายได้จากวัคซีนของ Pfizer กับ BioNTech นี่เพิ่มมามากขนาดไหนนะครับตัวยาเม็ดออกมาก็จะยิ่งช่วย boost ยอดขายได้อีกนะก็ราคา 50 เหรียญก็ยังคงเป็นพื้นฐานนะครับมันต้องไปมากกว่านั้นนะครับก็ 17 นี้นะครับรอก็จะมีข่าวคืบหน้ายังไงบ้างนะครับสำหรับ Pfizer นะครับแล้วก็เมื่อมี Pfizer แล้วนะครับแถมโมเดอร์นาเลยละกันนะครับโมเดอร์นานะครับตอนนี้ก็ยื่นขอวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 แล้วนะครับกับทางด้าน FDA พิจารณานะครับแต่ว่ายังไม่บอกวันนะครับแล้วส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ยื่นขออนุมัติให้ใช้งานวัคซีนโควิดเต็มรูปแบบตามหลังไฟเซอร์เหมือนกันนะครับโอเคยื่นมา 2 อย่างเลยนะครับก็รออนุมัตินะครับว่าจะได้ตามแบบไฟเซอร์หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ไฟเซอร์ที่เป็นเจ้าเดียวนะครับที่สามารถใช้งานได้เต็มรูปแบบนะครับหุ้นโมเดอร์นาตอนนี้ก็ต่ำกว่า 400 แล้วนะครับก็มีขึ้นขึ้นลงลงโมเดอร์นานี่คือไปตกมากๆตรงที่ว่าญี่ปุ่นพบสิ่งปนเปื้อนในวัคซีนบวกกับเรื่องเข็ม 3 เรื่องการขอเต็มรูปแบบตามหลังไฟเซอร์อะไรประมาณนี้นะฮะก็เลยทำให้หุ้นยังไม่ไปไหนนะครับตอนนี้ก็วกกลับไปราคาที่ต่ำกว่า 400 แล้วนะครับก็ถ้าใครเล็งโมเดอร์นาอยู่ก็ลองทำเป็น watch list ได้นะครับก็หาโอกาสเข้าซื้อดูแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็ฝากแค่นี้นะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหรือคอมเมนต์เกี่ยวกับหุ้นยานะครับกับหุ้นต่างๆเลยครับมาพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ